เตรียมตัวนะต่อไปต้องเกือบยี่สิบสี่อะ ที่นั่งนะเออ
เมื่อมาถึงนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจวัดอุณหภูมิค่ะแล้วก็
ที่รับใช่ไหมระยะห่างเมตรสองเมตรเนี่ยจะได้ปลอดภัย
ใช้เจลฆ่าเชื้อ
อ่า
แล้วก็
เล็กติดกันหมดนะ
ก่อนเพราะว่า เราเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มาจากกรุงเทพและปริมณฑลนะครับต้องจัดทำประวัติข้อมูลนะครับขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ
ต้องช่วยกัน เมื่อกี้ไปหาบาบอแล้วผู้คนผู้นำศาสนา ไปในมัสยิดต้องต้องห่างหน่อย เพราะติดกัน
เดี๋ยวในส่วนนี้ทางทางอำเภอจะประสานกับพื้นที่ข้างเคียงส่งข้อมูลไปให้ด้วยนะครับแต่
เออโอ้ย อยากให้อยู่ที่บ้านสักช่วงกำหนดเพื่อหยุดโรคให้ได้นะแค่นั้นเอง สำหรับเรื่องที่แตกตื่นเรื่องอาหารไม่ต้องห่วงนะครับ อาหารเราไม่ได้กักเลยรถอาหารผ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่โมงรถอาหารนี่ ปลอดภัยทุกอย่างมีมีเพียงพอครับรับรองได้ไม่ต้องไปกักตุนอะไรทั้งสิ้นไม่มี
ผู้ขับขี่รถประจำทางนะครับผู้มีอาชีพขับรถรับจ้างถ้าท่านรับผู้โดยสารไม่ใส่แมสมาเราจะเจอครั้งแรกเราจะถ่ายรูปและตักเตือนเป็นครั้งหนึ่งและเรารายงานขนส่งครั้งต่อไปจะถอนใบอนุญาตนะครับและดำเนินการนะครับอันนี้คนขับเนี่ยต้องเลือกคนขึ้นด้วยตอนนี้นะครับ
ต่อไปอ่ะหยิบไปเลยครับยังไง
แม่ทัพเองก็ได้แจกหน้ากากอนามัยให้กับผู้ที่สัญจรไปมานะคะหากท่านเดินทางมาแล้วไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการช่วยแจกหน้ากากอนามัยให้เพื่อโดยท่านแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีนะคะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบสามนะคะแล้วก็ส่วนราชการได้ช่วยกันมาดูแลพี่น้องประชาชนที่เดินทางสัญจรเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ค่ะวันนี้เป็นวันแรกหลังจากที่เมื่อวานท่านนายกได้มีการแถลงนะคะแล้วก็ว่าจะมีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินตอนนี้มีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ค่ะ
โอเคครับเชิญนะ นะครับ ขับรถระวังเดินทางปลอดภัยครับเชิญนะ